ดูกันว่าผมจะดีดออกได้จริงอัพเปล่า อ้าวมาดิอ้าวหวานเจี๊ยบไอคนเมื่อกี้แม่งมีเชิงนะ ฮะแต่ละเกมนี่ผมเจอตัวตึงๆทั้งนั้น และก็จบภายในหนึ่งวิ three two one go shoot อ่าจบภายในหนึ่งวิอะครับศาสตร์อาร์คแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีน้องตัวกากๆน้องพี่บอกไว้เลยพี่เล่นมาแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากครับคำเดียวตึง จะตึงจริงไหมเราจะตึงจริงไหมเราขี้เกียจดำเหรอโอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่เคารพรักวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTVX ทู ก็ในวันนี้นะทุกคนผมก็จะมาเล่นสายป้องกันทั้งหมดเลยนะครับอ่านี่นะครับผมได้ทำการจัดไปแล้วสามตัวนะครับซึ่งตัวแรกนี่คือไนเมลนะครับว้าวตัวที่สองงูเขียวหางแฮม ส่วนตัวที่สามชาโดโนบี หรือโนบีชาโดวะมาเดี๋ยวเราวิ่งไป X Tower เลยนะกันนะทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงว่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีคนสู้เราได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการจัด combo เจ้าตัวป้องกันมาหมดเลยนะครับเออสามตัวเลยครับน้องๆมาลองดูกันใครจะอยู่ใครจะไปเด้อฮัลโหลครับมีคนเล่นไหมครับมาดิอ่ามาแล้วครับมาแล้วมาน้องมาเจอกันหน่อยมา เวลสิบเอ็ดหรอเฮ้ยเราดูถูกไม่ได้นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาจัด combo กันหน่อยละกันเดี๋ยวในตัวแรกผมจะลองเป็นงูเขียวหางแฮมนะฮะส่วนตัวที่สองเนี่ยผมจะใช้เป็นไนท์เมลแล้วกันตัวที่สามโนบิชาโดโอเคอ่ามาแล้วอุ้ยโคโบดากูนหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบผมบอกเลยอ่าเป็นยังไงจะหวานจริงไหมเดี๋ยวมาดูกัน อ้าวหวานเจี๊ยบ ตัวที่สองครับมาดีน้องโอ้โห ตัวอีหยังนี่พี่น้องหวานเจี๊ยบเดี๋ยวผมจะดีดออกเลยดูกันว่าผมจะดีดออกได้จริงอัพเปล่า อ้าวมาดิอ้าวหวานเจี๊ยบอ่ะเฮ้ย มีโรงผมบอกเลยไปได้สามแล้วว่ะมาตัวสุดท้ายครับปิดฉากอุ้ยหือเจอป้องกันครับเจอตัวป้องกันเหมือนกันนะครับผมตรีตรูหวานโกรชุด ปั๊บป้องกันเลย อืม ป้องกันเจอป้องกันอย่างนี้ก็น่าจะยืนนานอยู่นะเฮ้ยแต่ผมมีใส่ๆว่ะ อ้าว อ้าวมาดิมาดิมาดิ come on baby come on come on I'm here เอาละครับจังหวะนี้ โอ้โหเตะผมออกสนามเลยว่าเอาแล้วเดี๋ยวต้องมาตั้งเบกันใหม่นะครับ โอเคผมตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะใช้ไนท์เมลในการปิดฉากไม่รู้ว่าจะปิดฉากได้หรือเปล่า อ่าผมว่าน่าจะได้อยู่พอได้อยู่นะขอแบบตึงๆนะ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิด อ้าวจบแล้ว <laughs> ผมก็เลยจะพูดเลยว่าถ้าผมโดน burst ก็น่าจะมีสิทธิ์แพ้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ทันละน้องพี่ก็ชนะไปอะครับ เรียบร้อยครับเกมแรกก็ชนะ win win ไปอุ๊ เอ้ยตัวอีหยังนี่พี่น้องแบทแมน แบทแมนจิ๋วมาเดี๋ยวผมขอเรียงเบก่อนนะครับอ๋อเอางูเขียวเหมือนเดิมแล้วก็ไนมิลส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นชาโดโนบิโอเคประมาณนี้แล้วกันอุ้ยคิวชาร์คคิวชาร์คมาละตัวแรครับตัวแรอืมผมเคยทำคลิปอยู่นะตามหาตัวแรเอาละจังหวะนี้ ตัวแรนะครับตัวแรแต่ว่าจะเป็นรองผมหรือเปล่าอันนี้อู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 ้แรงว่ะแรงว่ะ อุ้ยเสียว่ะทุกคนผมเสียละอืมเอาแล้วนำแล้วสองครับโอ้โหสายตีจ๋าเลยนี่หว่าสายตีจ๋าเลยทุกคนโอเคตอนนี้ผมอันนี้ไม่ได้นะประมาทไม่ได้นะครับ เหมือนจะเล่นเป็นว่ะ เล่นเป็นจัดเลยแหละดู นี่เขาไม่ค่อยแบบตีพัมเพื่อเท่าไหร่นั่น กูแพ้ไอ้บอยอยากเสื้อสายตาว่ะผมแพ้ได้ไงวะโอ้เซตของผมนี่ก็โหดเหมือนกันนะเอาใหม่ได้ไหมเจอใครอีกบัดนี้อ้าวคนเดิมนี่ ชุดเดิมๆเอ้ย เอ้ยแต่ทำไมมีหนวดวะมาผมเชื่อมั่นในไนท์มิลว่ะโอ้ยตัวคนใหม่อะทุกคนไอคนเมื่อกี้แม่งมีเชิงนะ <laughs> ฮะ เรียบร้อยปิดเป็นหนึ่งแต้มเบตัวที่สองครับโอ้โหเจอพิดิกฟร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 ิกตุยฟินิกวิงตัวแบบว่า ตัวโกงด้วยนะแต่ละเกมนี่ผมเจอตัวตึงๆทั้งนั้น แล้วก็จบภายในหนึ่งวิ <laughs> จบภายในหนึ่งวิจริงๆว่ะ เราต้องอ่านเกมให้ออกนะครับมาตัวสุดท้ายผมไม่ได้โปรนะเดี๋ยวไปร้องโปรอีก โอ้ยตัวสุดท้ายเจอสาย balance ว่ะ แล้วผมว่าจะเอาแบบสี่ศูนย์ซะหน่อย โดนโอ้โหเรียบร้อยชาโดโนบิกูจบกัน โอ้ประมาทไม่ได้แล้วว่ะทุกคนเฮ้ยทำไมมันมีแต่ตึงๆวะ <laughs> เริ่มตึงๆแล้วนะครับถ้าแข่งแบบใน X Tower อะตึงจัดอะ แบบเราจะประมาทไม่ได้เลยนะทุกคน three two one go shoot อ่า จบภายในหนึ่งวิอะครับโอเค <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องจัดอ่ามาน้องมาน้องใครก็ได้ครับมาโอ้ยหัวเขียวหัวเขียวมาแมงวันเปล่าอุ้ยวิวยี่สิบสี่หรอเอาแล้วผมประมาทไม่ได้แล้วผมเจอตึงทุกคน
Oh shit.
เอาไนท์มิลก่อนเลยโอเคเรียงหนึ่งสองสามเลยอุ้ยเอาแล้วทุกคน อุ้ย แต่ว่าใช้ The Ghost ว่ะเอาเลยครับจังหวะนี้เขาใช้ The Ghost ครับมาดูว่า The Ghost กับไนท์มิลอะไรจะอยู่อะไรจะไปนะครับทุกคนแล้วอีนะครับอ่า จบภายในหนึ่งวิอีกแล้วครับนำไปแล้วครับสองแต้มนะครับสองต่อศูนย์ครับผมตัวที่สองครับโอ้โหวิสาดอาร์คแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีน้องตัวกากากน้องพี่บอกไว้เลยพี่เล่นมาแล้ว three two one go shoot อ้า จบไปในหนึ่งเว้ยโหคนอะไรวะโคตรโหดไอ้มาเลยน้องมาเลยน้องต่อคิวมาเลยน้องใครกันนะครับเนี่ยในในหยุมนั่นอะมาเลยแก้มือเปล่าน้องแก้มือเปล่าแล้วเขามายืนทำอะไรกันโอเคโอเคไอ้ดำมาละอ่าอันนี้เจอเวลห้าว่ะเมื่อกี้นะยี่สิบสี่นะทำไมอ๋อเขาน่าจะมาลองเบหรือเปล่าอันนี้ผมจัดมาเลยหนึ่งสองสามเหมือนเดิมครับสวยๆหวานเจี๊ยบไม่มีใครสู้ผมได้หรอกมันจะมีแต่ไอหมอนั่นแหละเออแค่ที่แค่มันดูเชิงเป็นเฉยๆแต่ว่าก็หายไปเลยนะอุตส่าห์ว่าจะแบบแก้มือซะหน่อยโอ้ยแต่อันนี้ก็ดำเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยรีบเป็นไอหมอนี่วะเออน่าจะใช้ได้นะเอ้ยน่าจะใช่นะทุกคนอุ้ยเอาแล้วทุกคนผมน่าจะโดนตึงอีกแล้วว่ามาดีน้องไอ้หน้าดำๆนี่ตึงแน่นอน สายป้องกันป้องกันว่ะ อ่ามา ไนเมลไนเมลกับอัศวิน อ่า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  ยังแข็งอยู่ครับยังแข็งใจอยู่แข็งใจอยู่โอ้โห ไนเมลทำให้เบิร์ดได้เหมือนกันนะครับ ตัวที่สองครับวิสาดแอโร่ครับมาเจอกับงูเขียวหางแฮมผมบ้างอ่า เฮ้ยทำไมผมไม่จัดเอาไอ้ตัวนั้นมาวะทุกคนเออผมลืมผมลืมเออช่างมันแล้วกัน ในคลิปนี้เหมือนจัดแบบ combo ตัวสีเขียวมาวะ <laughs> เออเรามาเล่นแบบสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินดีกว่าไหมทุกคนเออน่าจะแจ่มดีว่ะ อ่ามาดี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 เฮ้ยแต่ว่าเราจะไปอันนี้ไม่ได้เว้ยเราจะไปตีสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับเพราะว่า มันอาจจะสะท้อนกลับมาให้เรา burst ได้ ป้องกันไว้ก่อน โอเค นี่ต้องวัดการ sprint แล้วมันมันต้องวัด sprint แล้วนี่ถ้าถ้าจะนานขนาดนี้มันต้อง sprint แล้วทุกคนเรียบร้อยผม sprint ว่ะเฮ้ยต่อให้น้องเขาหน่อยเดี๋ยวน้องเขาจะร้องให้นะโอ้ยตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายเป็นดานซอสมา Shadow Nobi อูเอาแล้วอันนี้ผมมีเป็นวันๆนะครับสมัยก่อนเนี่ย Shadow Nobi นี่แม่งโคตรโหดเลยนะตั้งแต่ patch แรกๆอ่ะ อันนี้อัปเดตมาใหม่ก็ ไม่ค่อยโหดแล้วมั้งแต่ก่อนน่ะโคตรตึงโคตรอันตราย เอามาดิตีมา ตีมาน้องตีมา อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยแรงนะแรงแรงแรงนะ จังหวะนี้ยังไงครับปั๊บโอ้ยเบ้า สปินว่ะโอ้ต้องมีสปินว่ะ สองหนึ่ง นับร้อยผมบอกเลยเอาสองสองแล้ว ผมว่าแล้วต้องมีสปินทำไมมันยาวนานจังวะตัวนี้บอกแล้วไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างจะเล่นเป็นนิดนึงแต่ว่าเราก็จะประมาทไม่ได้อะทำไมผมไม่เอาจัดสีเขียวสีเขียวมาเออตาต่อไปเดี๋ยวผมขอไปจัดบีใหม่แล้วกันนะครับเป็นเอาเป็นสีเขียวล้วนเลยแต่ว่าต้องเป็นสายป้องกันด้วยนะมาครับคิดว่าเก่งเจ๋งเหรอน้องตรูหวันโกจุด โอ้ จบภายในหนึ่งวิ เอาเรื่องครับ เดี๋ยวผมขอแก้เบลูกที่สามนะครับ ลูกที่สามไหนวะ นี่แต่ดูก่อนนะครับว่าเบตัวไหนเป็นสีเขียวบ้างนะครับ ไม่มี อุ้ย Hellhammer เหี้ยกูไม่อยากเล่นเลยอ่ะแต่ก็ต้องจำใจเล่นนะครับเพราะเป็นสีเขียวเว้ยอ่ามามามาโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาตัว Hellhammer ขึ้นบนเลย แล้วก็ Nightmare แล้วก็งูเขียวหางแฮมเพื่อเป็นการปิดเกม ไม่รู้ว่าผมจะโดนปิดเองหรือเปล่านะครับ ผมใช้ Hellhammer เนี่ย โอ้โห my goodness กูเจอโคโบดากูนทีไรกูแพ้ตลอดเลยนะเว้ย แต่ตานี้ผมอาจจะชนะก็ได้นะน้องๆ มา three two one go shoot อ่าอ่า baby baby ลูนี่ตูน baby ลูนี่ตูนเฮ้ยวิ่งดีจังวะ ดีจัง ดื้อจัง ดื้อจังเฮียเลย กูว่าแล้ว พูดแม่งไม่ขาดคำ เจอโคโบดากูนแม่งสู้ไม่ได้ อ่า เจอกับงูเขียวว่ะเฮ้ยมึงอาจจะชู้ได้ก็ได้นะ ชู้ได้คืออะไร three two one go shoot เรียบร้อย ตามตื่นมาครับหนึ่งสองครับ สุดท้ายงูเขียวหางแฮม เอาละครับโอ้โห กูเจออีกแล้ว เอาแล้วครับ ตึงครับผม ไม่ต้องพูดอะไรมากครับคำเดียวตึง
Oh shit.
ตึงจริงไหมเรา จะตึงจริงไหมเราขี้เกียจดำเหรอ โอ้โห โดนพี่ไปน้อง จบภายในหนึ่งวิเอาละผมต้องจบเกม จบเกมเร็วละ ผมจะใช้งูเขียวหางแห้วแล้วก็แนวเมลนะครับ โอเคประมาณนี้เลย งูเขียวเจองูเขียวครับน้องๆ เอาละงูเขียวเจองูเขียวมาดูกันว่างูใครจะใหญ่กว่ากันมา three two one go shoot มางูเขียวงูเขียวครับงูเขียวจังหวะนี้โอ้โหงูเขียวทำโอ้ยปาดซ้ายปาดขวานะครับตรงนี้งูเขียวของผมก็หมุนติ้ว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 วิ่งตีครับผมวิ่งตีจากนั้นก็ป้องกันครับป้องกันป้องกันครับยังอยู่ครับยังอยู่วิ่งตีกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะครับแต่ว่าเราจะปะนานกูว่าและประมาทไม่ได้ฮะกูแพ้เลยเฮีย กูแพ้ได้ไงวะ ไหนดูสกอร์หน่อยเซโอ้มันเหมือนจะเป็น
Oh shit.
rank ด้วยหรือเปล่าทุกคนเฮ้ยผมอยู่ในอันดับไหนวะเนี่ยพาร์ทผมแต้ม สี่พัน อยู่เลยคนอื่น สี่หมื่น กว่าแล้วเอ้ยมึงเล่นกันยังไงวะเนี่ยมึงเล่นกี่วันวะกูถามจริงผมเพิ่งได้ สี่พัน อยู่เลยอะเฮ้ยแต่ผมอยู่อยู่ในอันดับไหนวะกูอยู่ในโอ้อันดับ หกพันสองร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบเจ็ด ไอ้เหี้ย กูต้องเล่นกี่วันวะเฮ้ยแต่มันก็ไม่ยากหรอกผมชนะรัวเลยเห็นปะเอออาจจะมีแพ้บ้างแต่ก็พอได้อยู่แต่ผมจะดันแรงจริงๆผมว่ายังไงผมก็ไหวว่ะไหวตึงโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยเด้อสำหรับคลิปหน้าอยากจะให้ผมมาจัด combo สีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าสีเหลืองสีอะไรหรือว่าอาจจะจัด combo แบบสายตีหรือว่าสายอะไรก็กดติดตามไว้นะจ๊ะแต่ไม่เอาวิสาแอโร่นะกับวิสาลอดดะแม่งเชียกาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you again next time goodbye.